ก็
เจ้าภาพทางศรีสะเกษมาเปิดงานแล้วพี่น้อง
ขึ้นเวทีแทนท่านนะครับ ก็คือท่านผอ.เดชพงศ์สุระผู้ช่วยสสแล้วก็ คุณวิลาวันจันเทพาเลขาของท่านสสวิรดาอินฉัตรนะครับท่านสสด็อกเตอร์ พี่น้องที่ขึ้นมายืนบนเวทีครับขยับเนาะเวทีกว้างใหญ่นะครับก็จะมี สำหรับการรักษาความปลอดภัยวันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่นะครับก็อาจจะมี ที่เราเรียกว่าสหเนาะสารวัตรทหารนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมาช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยในงานตรงนี้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสภ.วังหินนะครับจำนวน30นายแล้วก็อปพร แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโพนยางนะครับ36ท่านตรงนี้ก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านก็จะแนะนำท่านผู้มีเกียรติก่อนนะครับท่านแรกท่านนายอำเภออานนท์หนุนชูครับนายอำเภอวังหินครับท่านที่สองครับท่านสสอมรเทพสมหมายครับสสศรีสะเกษเขต5ท่านต่อไปครับท่านสุเทพสอนบุญทองครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ครับท่านต่อไปครับท่านวิวัฒน์ลุงแก้วครับนี่ก็เป็นบ้านเกิดของท่านนะครับกรรมการสภาการศึกษาแห่งชาตินะครับแล้วก็ ท่าน พันตำรวจโท พันยศ เถื่อนพังเทียมนะครับรองผู้กำกับ ปราบปรามสภ.วังหินนะครับแทนผู้กำกับวังหินนะครับ และก็ท่านผอ.เดชพงศ์สุระนะครับผู้ช่วยสสของท่านสสดร.วิรดาอินฉัตรครับอีกท่านหนึ่งก็คือนางสาว วิลาวันจันเทพาครับ นี่คือเลขาสสท่านวิรดาอินฉัตรเช่นเดียวกันนะครับ และ พ่อบ้านของเราท่านกำนันครับท่านกำนันสุริยะสำเภา แล้วก็ ทางด้าน นายกสมชายศรีทาครับนายกการบริหารส่วนตำบลพลยาง ท่านนายกรักชาติฤทธิเดชครับ เทศบาลบุสูงนะครับนายกเทศบาลท่านกำนันบุญเพ็งดวนใหญ่ครับเทศบาลตำบลบุสูงนะครับตำบลบุสูง แล้วก็ท่านผู้อำนวยการธนสิทธิ์เที่ยงธรรมรุตครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพลยาง แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้านครับท่านผู้ใหญ่วันชัยจันทเสนครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ครับท่านผู้ใหญ่ธินกรยนต์สูงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยสงครามสำเภาครับคุณครูโรงเรียนบ้านพลยางแล้วก็ท่าน บรรทูลพรหมประเสริฐครับ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านคุณพ่ออุดรบุตรกูลครับผู้ไปว่าจ้างหมอลำกรรมการสถานศึกษานะครับนี่แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติอีกหลายๆท่านเนาะไม่ได้บันทึกรายนามมาโอกาสนี้ก็จะได้ให้ท่าน ประธานนะครับประธานในพิธี มาร่วมเป็นเกียรติแล้วก็ให้พี่น้องเราได้ชมหมอลำกันอย่างสนุกสนานครับท่านอานนท์หนุนชูนะครับก็จะได้กล่าวเปิดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านครับผม
ครับเรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 นะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตลอดจนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโพนยาง ทุกคนณที่นี้นะครับผมนายอานนท์หนุนชูนายอำเภอวังหินนะครับรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญ มาในงานเปิดนะครับเปิดการแสดงของ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโพนยางนะครับที่ได้ให้เกียรติในวันนี้นะครับ สำหรับในการแสดงในวันนี้นะครับในส่วนของทางอำเภอวังหินก็ขอความร่วมมือท่านเรื่องเดียว นะครับก็คือในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับชมการแสดง ให้เรียบร้อยนะครับให้เป็นไปด้วยดีนะครับเพราะว่าการแสดงครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในรอบปี ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลโพนยาง นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการชมการแสดงในครั้งนี้ของทุกท่านนะครับก็ขอให้ท่านได้ดื่มด่ำ นะครับมีความสุขกันทุกคน วันนี้หากท่านใดมีอากาศหนาวหรือมีอาการหนาวนะครับผมเห็นแล้วบางคนก็เอาผ้าห่มมาด้วยนะครับใส่เสื้อกันหนาวใส่ให้เรียบร้อย กลับไปนะครับ อย่าอยู่ดึกนะครับให้ระวังน้ำค้างอาจจะเป็นไข้เป็นไอด้วย และสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ขอฝากในเรื่องของไฟ นะครับ เนื่องจากในช่วงนี้เป็นอากาศแห้งแล้วก็มีลมแรงเพราะฉะนั้นท่านใดที่ เลี้ยงปศุสัตว์นะครับมีการจุดไฟ โดยบอกว่าเพื่อไล่ยุงหรืออะไรก็ตามนะครับหรือจะก่อกองไฟทำอะไรก็ตาม ก็ขอให้ท่านพึงระมัดระวังในเรื่องของไฟด้วยนะครับเพราะว่าหากท่านเผลอ พลาดพลั้ง ก็จะเกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินนะครับก็ในส่วนของทางอำเภอวังหินก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการชมการแสดงในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับท่านก็ได้เน้นในเรื่องของความปลอดภัยเนาะชมหมอลำชมมหรสพด้วยความสนุกสนานและก็ปลอดภัยท่านต่อไปครับก็จะให้ท่านสสมนเทพสมมาตรเอาให้ท่านผอ.เขตก่อน <laughs> ท่านให้ท่านครับผมท่านสุเทพสอนบุญทองครับผม
เรียนท่านนายอำเภอวังหินที่เคารพท่านสสพลเทพสมหมาย และก็ ท่าน รองผู้กำกับนะครับวังหินพี่น้อง แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับในนามของเขตพื้นที่ศรีสะเกษเขตหนึ่ง ต้องขอชื่นชมและขอขอบคุณพี่น้อง บ้านโพนยางนะครับและเขตบริการที่ใจใหญ่มากนะครับ ถามแล้วราคาเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนแต่ใจใหญ่มากกล้าจ้างนะครับกล้าจ้างแต่ทีไรก็ตามก็ต้องขอชื่นชมนะครับและก็ทราบเป็นเบื้องต้นว่าตอนนี้เราก็ได้กำไรแล้วล่ะนะครับไม่ขาดทุนแล้วเห็นท่านผอ.ธนสิทธิ์นะครับผอ.บ้านโพนยาง และแจ้งข้อมูล แจ้งข้อมูลให้ทราบนะครับ สิ่งที่ท่านคิดวันนี้นะครับคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้บริหารโรงเรียนและพี่น้องเพื่อนครูที่ท่านคิดเนี่ยอยากจะเรียนว่าวันนี้เรามีเป้าหมายเพื่อที่จะ มีเงินทุนเนาะ ในการพัฒนาโรงเรียนเรา ให้น่าดูน่าอยู่น่าเรียนนะครับให้มีสื่ออุปกรณ์ที่จะช่วยให้ลูกๆเราได้เรียนรู้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อยากฝากพี่น้อง บ้านโพนยางเรานะครับอย่าปล่อยให้โรงเรียน นะครับดูแลลูกๆเราเพียงคนเดียวอยากให้ผู้ปกครองเราช่วยกันด้วย นะครับอะไร ที่ทุกท่านเห็นอย่าคิดว่า ลูกของบ้านนั้นครอบครัวนั้นไม่ใช่ลูกของเรานะครับผมอยากให้พวกเราดูแลลูกๆเราด้วยกัน เห็นลูกเราคนไหนนะครับหมู่บ้านไหน ลูกของผู้ปกครองท่านใดนะครับที่น้องๆเขาอาจจะยังคิดไม่ได้ นะครับอยากให้เราเตือนได้บอก นะครับถ้าไม่กล้าบอกผู้ปกครองก็บอกท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบอกคุณครูนะครับเราอยากดูแลลูกๆเราแม้ว่า โรงเรียนบ้านโพนยางเราอาจจะไม่สามารถพัฒนาลูกๆเราได้เก่งเหมือนกับสกวสตรีอนุบาลนะครับแต่เราอยากให้เขามีเป็นคนดี นะครับมีทักษะชีวิต นะทักษะอาชีพ อย่างนี้เราคิดว่า ในอนาคตเขาจะสามารถพัฒนาดูแลตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นในนามของเขตพื้นที่การศึกษาต้องขอกราบขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับที่ท่านได้เกียรติมาก็เป็นกำลังใจท่าน ตำรวจสถานีตำรวจภูธรที่มาดูแลผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับที่สามัคคีนะครับในการจัดกิจกรรมวันนี้ก็ขออวยพรให้พวกเรามีความสุขความสำเร็จนะครับ และผมเองพร้อมกับท่านผอ.ธนสิทธิ์นะครับ พี่น้องเพื่อนครูโรงเรียนบ้านโพนยางให้คำมั่นสัญญาว่า นะครับเราจะดูแลลูกๆเราเราจะพัฒนาลูกๆเราให้ดีนะครับให้ดีตามที่ท่านปรารถนา ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรี